มาต่อกันกับเรื่องของหมูเถื่อนคุณผู้ฟัง เมื่อวานนี้แหละค่ะ นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงความคืบหน้าในการแก้ปัญหาหมูเถื่อนนะคะว่าพยายามตามอยู่นะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ 11 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของปปงแล้วค่ะ ว่าได้มีการอายัดทรัพย์ไปบางส่วนแล้วนะคะ ซึ่งก็คงจะต้องสาวและทำงานกันต่อไป โดยเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้นายกเองก็พูดถึงความคืบหน้าในประเด็นเรื่องของหมูเถื่อนกันเอาไว้เนี่ยนะคะ โดยผู้สื่อข่าวก็เลยถามเลยบอกว่าจะสามารถสาวไปถึงต้นตอตัวการใหญ่ได้หรือเปล่า นายกบอกมีความพยายามอยู่ ก็ต้องดูแล้วค่ะว่าตัวการใหญ่เนี่ยมันใหญ่แค่ไหนก็เท่านั้นเอง ส่วนกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ส่งสำนวนคดีหมูเถื่อนที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองแล้ว ใช่หรือไม่ อันนี้นะคะนายกก็ตอบว่าคงอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของ DSI ค่ะเพราะถามว่าเมื่ออยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วจะสามารถเปิดรายชื่อได้ไหมนายกบอกว่าต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย เมื่อถึงเวลาก็ต้องเปิดชื่อหากไม่เสียรูปคดีนะคะ ยังไงก็ตามคุณฟังคะเมื่อวานนี้แล้วค่ะ ปรากฏว่านายกเนี่ยนะคะ ได้ไปพบค่ะกับนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ ก็เป็นบรรดากลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเนี่ยนะคะ พร้อมกันกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและก็รัฐมนตรีช่วย โดยทางกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเนี่ยเขามาขอบคุณนายกที่ได้ เข้าไปช่วยปราบปรามเรื่องของหมูเถื่อน เพราะว่าจากปัญหาที่มีการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนจากต่างประเทศเนี่ยได้เข้ามาแย่งตลาดแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรคนไทยอย่างต่อเนื่องนั่นเอง โดยนายกเนี่ยนะคะก็พูดถึงประเด็นหมูเถื่อนเลยว่า ปัญหานี้มันหมักหมมมา 3-4 ปีละ รัฐบาลเนี่ยเข้ามาไม่ถึง 3 เดือน ทุกคนเนี่ยนำเรื่องนี้ขึ้นมาทำงานกันแบบจริงจัง และทุกคนยังคงทำงานกันต่อไป และในส่วนของอักษรย่อนะคะที่เกี่ยวข้องกันกับหมูเถื่อนเนี่ยก็จะต้องสาวกันต่อไปด้วย แต่ว่าขอความกรุณา เพราะเราเองก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ เฉพาะช่วงนี้ก็ขอให้อดทนกันหน่อย รัฐบาลจะมุ่งมั่นทำงานต่อไม่มีการปกปิด ไม่มีการเอื้ออำนวยให้กับใครทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะนายกยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกันเอาไว้อีกด้วย พอผู้สื่อข่าวถามเนี่ยบอกว่ามีการพูดกันว่าอาจจะสาวไปไม่ถึงต้นต่อเนี่ย แต่อาจจะได้ลูกกระจอกเป็นไอ้ห้อยไอ้โหน กลัวจะเป็นมวยล้มต้มคนดู นายกก็บอกเลยบอกว่าขอให้คอยดูกันต่อไป แต่ว่ายินดีรับฟังเสียงสะท้อนของปัญหาค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะผู้ฟังคะด้านตัวของร้อยเอกธรรมนัสเองก็พูดถึงความคืบหน้าในการเปิดเผยรายชื่อนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกันกับคดีหมูเถื่อน ว่าเป็นหน้าที่ของ DSI ค่ะ เพราะว่าเป็นคดีพิเศษ ซึ่งกระทรวงเกษตรเนี่ยได้ส่งข้อมูลให้หมดแล้ว และก็ยอมรับนะคะว่าก็รับทราบและได้รับรายงานเนี่ยมาโดยตลอด และคดีนี้น่าจะจบแล้วเป็นคดีพิเศษที่ DSI เนี่ยรับผิดชอบ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผลก็คาดว่าจะสาวไปถึงต้นต่อทั้งหมด แต่ว่าที่น่าแปลกคุณผู้ฟังคะก็คือเมื่อวานนี้ค่ะ ทางด้านของ DSI ค่ะ พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าคดีเลยก็บอกว่าเบื้องต้น DSI เนี่ยได้มีการแจ้งข้อหาไปแล้ว 12 คนและออกหมายเรียกเพิ่มเติมไปอีกคนหนึ่งเป็นกรรมการบริษัทแห่งหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกันกับการนำเข้าหมูเถื่อนให้เดินทางมาให้ปากคำเนี่ยในวันที่ 20 ธันวาคมนี้แล้วก็มีการแจ้งข้อหานิติบุคคลไป 10 บริษัทและจากการเข้าไปตรวจห้องเย็นนะคะที่จังหวัดนครปฐม2แห่งเนี่ยก็พบหลักฐานค่ะว่ามีบริษัทชิปปิ้ง 3 แห่งใช้บริการโอนเงินให้กับเอเย่นโดยไม่ผ่านธนาคารเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีนำเข้าชิ้นส่วนสุกรร้อยละ 30โดยพบหลักฐานนะคะจากใบอินวอยประเทศต้นทางตู้ละ 30,000 ดอลลาร์แต่ว่าสำแดงเท็จตู้ละ 10,000 ดอลลาร์ค่ะ และยังไงก็ตามเนี่ยพอถามถึงประเด็นนี้คุณผู้ฟังคะว่าจนถึงตอนนี้การสืบสวนเนี่ยยังไม่พบข้อมูลที่เชื่อมโยงไปถึงนักการเมืองระดับประเทศส่วนที่มีคลิปเสียงเรียกรับเงิน 10 ล้านบาทเพื่อเคลียร์คดีก็ยังไม่พบเช่นกันค่ะโดยทางกระทรวงเกษตรยังไม่ส่งข้อมูลไปให้และยังไม่มีการเรียกบุคคลใดมาสอบปากคำโดย DSI กำลังเร่งขยายผล 161 ตู้ที่ตั้งเป็นคดีแล้วสรุป คดีนี้ไม่มีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะทาง DSI ระบุเองเลยไม่พบนักการเมืองเอี่ยวแล้วก็คลิปเสียง 10 ล้านกระทรวงเกษตรก็ยังไม่ได้ส่งมาให้ด้านปปง.เองนะคะเห็นบอกว่ายึดทรัพย์ไปแล้ว53 ล้านค่ะสำหรับในคดีนี้นะคะคุณผู้ฟังคะรอติดตามดูคดีกันต่อไปนะคะมันชักจะยังไงยังไงกันแล้วล่ะ